สามารถใช้งานกับการคล้องยึดเกี่ยวกับอุปกรณ์หรือวัตถุสิ่งของนั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เริ่มต้นจากขมวดเชือก เป็นห่วงวงกลมแบบนี้ โดยใช้เชือกวิ่งเนี่ยอยู่ทับบนเส้นหลัก อย่างนี้ครับ หลังจากนั้นก็ขมวดเชือกที่เส้นหลักเนี่ยเป็นวงกลมอีกอันหนึ่งมาซ้อนทับกับห่วงแรก ก็จะได้ลักษณะนี้นะ ก็คือซ้อนทับข้างบนนะ อันนี้เป็นเส้นหลัก หลังจากนั้นใช้เชือกวิ่งสอดจากข้างล่างขึ้นข้างบน ก็จะได้ลักษณะนี้ แล้ววิ่งไปข้างล่างเส้นหลัก แล้วสอดอ้อมกลับมา แล้วสอดลงไปยังห่วงสองห่วงนั้น จะได้ลักษณะนี้ แล้วก็จัดเข้าที่ดึง เพื่อให้เชือกมันรัดตัวกันแน่นนั่นเองนะครับ ดึงให้เข้าที่ ได้แล้วครับ อันนี้เป็นห่วงสายธนูคู่หรือ Double Bowline ที่เป็นคู่เนี่ยคืออันนี้ ตัวรัดห่วงไว้เพื่อความปลอดภัยนั่นเอง ปมคงที่มั่นคงปลอดภัย ขอบคุณที่รับชม หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ ฝากกดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์